สวัสดีครับบอกกล่าวข่าวลุงจงนะครับวันนี้ลุงจงมายืนอยู่ หน้าดอยนางนอนครับนี่นะครับถ้ำหลวงถ้ำหมูป่านะครับ วันนี้ลุงจงจะพามา ดูนะครับชนิดของต้นไม้ต้น อินทนิลต้นตะแบกแล้วก็ต้นเสลานะครับ ว่ามันแตกต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวตามลุงจงมาเลยครับ มาดูลักษณะใบของต้นอินทนิลนะครับดูนะครับ ดูท้องใบนะครับ แหมท้องใบ นะครับ เรียบนะครับ ดูด้านบนนะครับด้านบนของใบนะครับ นี่ ก้านก็ออกแดงๆนิดนึงนะครับนี่คืออินทนิลนะครับ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ แหลมนะครับ พอจับดูใบนะครับเงานะครับ ไม่สากนะครับลื่นๆนะครับเงา นะครับ นี่คืออินทนิลนะครับ ต้นอินทนิลนะครับใบจะเขียวนะครับ นะครับ ใบจะมันนะครับ มันแล้วก็ จับดูลื่นๆนะครับ นี่คืออินทนิลนะครับใบอินทนิล นะครับ มาดูลักษณะใบของต้นอินทนิลนะครับดูนะครับ ดูท้องใบนะครับ แหมท้องใบ นะครับ เรียบนะครับ ท้องใบนะครับ ดูด้านบนนะครับด้านบนของใบนะครับ นี่ ก้านก็ออกแดงๆนิดนึงนะครับนี่คืออินทนิลนะครับ ใบใหญ่นะครับใบใหญ่ แหลมนะครับ พอจับดูใบนะครับเงานะครับ ไม่สากนะครับลื่นๆนะครับเงา นะครับ นี่คืออินทนิลนะครับ ต้นอินทนิลนะครับใบจะเขียวนะครับ นะครับ ใบจะมันนะครับ มันแล้วก็ จับดูลื่นๆนะครับ นี่คืออินทนิลนะครับใบอินทนิลลำต้นนะครับเปลือกต้นของเขา จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเปลือกต้นนะครับ อ่าเป็นเส้นที่ ไม่ยาวเหมือนเสลานะครับแล้วก็ไม่เป็นดวงเหมือนกับ ตะแบกนะครับ ไม่ระเบียบเรียบร้อยเลยนะครับ นี่คือเปลือกต้นนะครับสังเกตดูนะครับ เขาจะไม่เป็นเส้นนะครับถ้าเสลาก็จะเป็นเส้นนะครับสีดำ ถ้าเป็น ตะแบกก็จะเป็นดวงๆนะครับเป็นเกล็ดดวงๆเหมือน เกล็ดงูนะครับ <laughs> นี่ครับ ต้นของ อินทนิลนะครับลักษณะลำต้นของต้นตะแบกนะครับดูครับ เป็นเกล็ดนะครับ ขาวๆนะครับ เป็นเกล็ดเป็นดวงออกนะครับนี่คือต้นตะแบกนะครับลื่นนะครับ ออกขาวๆนะครับดูนะครับ นี่คือลำต้นของต้นตะแบกนะครับ ครับ ส่วนใบของตะแบกก็นะครับนี่ครับเล็กกว่าอินทนิลนะครับ หยาบๆนะครับเวลาเราจับดู นะครับ จับดูก็จะหยาบๆนะครับ ไม่ลื่นนะครับไม่เงาเหมือนกับอินทนิลนะครับ นี่ครับ มันจะ ออกหยาบๆนะครับ อ่าครับ หยาบๆไม่มีขนนะครับ นี่คือใบตะแบกนะครับ ใบของตะแบกนะครับ นะครับไม่ลื่นไม่เงานะครับแต่ไม่มีขนนะครับ เดี๋ยวลุงจงจะพาไปดูต้น ของสลานะครับโน่นนี่ครับ ต้นสลานะครับดูดูลำต้นของสลานะครับ นะครับลำต้นนะครับเปลือกต้นเขาจะ เรียงเป็นเส้นยาวลงมานะครับดูครับนี่ ออกสีดำๆนะครับ นี่คือต้นสลานะครับ เห็นไหมครับแตกยาวลงมานะครับต้นสลานะครับ นี่ครับ ส่วนใบเขาก็ เล็กกว่าอินทนิลนะครับนี่ใบเขานะครับ อ่าตอนนี้ ลักษณะของใบนะครับจับดู จับดูใบก็จะมีขนนะครับ จับดูใบนะครับลูบดูนะครับลูบดูก็จะมีขน นะครับ บางที่เขาก็เรียกตะแบกขนนะครับอันนี้ เป็นต้นสลานะครับนี่ คล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราลูบดูนะครับ ใต้ใบนะครับจะมีเหมือนเหมือนขนนะครับ เหมือนเป็นขนนุ่มๆนะครับเนี่ย ทั้ง หน้าใบ ใต้ใบนะครับเป็นขนนุ่มๆนะครับ อันนี้คือใบของสลานะครับ ความแตกต่างมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมก็ได้รับรู้รับทราบแล้วว่าตะแบกนะครับอินทนิล สลานะครับข้อแตกต่างเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ลุงจงก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกับลุงจงในคลิปหน้านะครับ จะหาสิ่งดีๆมาฝากเหมือนเดิมนะครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีสวัสดีครับ